กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับและในวันนี้กระผมเองมีเกมเปิดใหม่มาแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้รู้จักกันสำหรับตัวเกมนี้จะมีชื่อว่า Dragonica Origin ซึ่งจะเป็นเกมออนไลน์แนว MMORPG แบบ Side Scroll สาม ดี ที่เพื่อนๆทุกท่านสามารถเข้ามาร่วมสนุกร่วมเล่นกันได้แบบฟรีๆใน พี ซี อีกทั้งเรื่องราวหรือเนื้อเรื่องของตัวเกมของเขาทั้งหมดจะตั้งอยู่ในโลกแห่งมังกรบวกกับเวทมนต์บนทวีปเอลเกโกและอารากะซึ่งตัวละครภายในเกมนี้จะมีอยู่ด้วยกันหลักๆทั้งหมดสี่อาชีพสำหรับอาชีพแรกก็จะเป็น Warrior นะครับในส่วนนี้เราตั้งค่าได้ว่าเราจะเอาตัวผู้ชายหรือตัวผู้หญิงสามารถเลือกได้แบบเต็มที่ต่อมาจะเป็นสาย Magician หรือเวทมนต์สาย Archer นักธนูและก็สาย Thief หรือว่าโจรแถมเรายังปรับแต่งตัวละครได้ตามอิสระนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทรงผมหรือสีของทรงผมเราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้และที่สำคัญใบหน้าตัวละครของแต่ละตัวเราเองก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับต่อมาสายอาชีพที่เราเลือกมาเราเองยังสามารถเปลี่ยนคลาสได้อีกนะครับผมอย่างเช่น Archer เนี่ยสามารถเปลี่ยนคลาสไปเป็น Hunter ก็ได้หรือจะเป็น Ranger ก็ได้ในส่วนนี้เราสามารถเลือกคลาสได้เต็มที่เลยซึ่งณตอนนี้โดยรวมจะมีอยู่ทั้งหมดประมาณสิบหกคลาสเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวอาชีพ Warrior ก็จะมีคลาสแตกแขนงมาเป็น Knight Paladin Gladiator และก็ Myrmidon ส่วน Magician ก็จะมีแตกแขนงมาอีกนะครับผมจำนวนสี่คลาสสี่อาชีพสี่สายเช่นเดียวกันสำหรับ Archer ก็เหมือนกันครับผมมีแตกแขนงมาอีกจำนวนสี่สายสี่อาชีพนะและก็ Thief นะครับก็จะมีแตกแขนงมาเป็น Assassin Ninja Jester หรือจะเป็นสาย damage ดาบรอบหลังอย่างอื่นนะครับผมในส่วนนี้รวมๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้ซึ่งนะตอนนี้กระผมเองก็ได้เล่นอาชีพใหม่นะครับผมเป็นเจ้าตัว Magician สำหรับ Magician ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสาย mage นะครับที่ทำการโจมตีไกลได้เช่นเดียวกันอีกอย่างหนึ่งคือมันทำการโจมตีรัวๆแบบนี้ได้ด้วยนะครับพร้อมกับโจมตีและเคลื่อนที่ไปด้านหน้าหรือท่านด้านซ้ายมือได้เลยแบบสบายๆนะครับอีกอย่างนะตอนนี้ตัวเกมของเขาได้ทำการเปิดเป็น Open Beta ให้เราได้เล่นเรียบร้อยเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกท่านกันดีกว่านะว่าเราควรเก็บเลเวลและควรทำอะไรกันบ้างในตั้งแต่วันแรกๆเพราะว่าเกมนี้ตอนเปิดเซิร์ฟครั้งแรกเลเวลภายในเกมของเขามันจะตันอยู่ที่สี่สิบห้านั่นเองโดยเริ่มแรกหากเพื่อนๆท่านใดที่เป็นสายเติมเงินนะครับผมมีทุนทรัพย์ในการเติมสักนิดสักหน่อยผมขอแนะนำให้เพื่อนๆเติมแพ็คทองตัวนี้ไปเลยนะครับนี่ก็คือ Go Premium อายุระยะเวลาเนี่ยสามสิบวันเมื่อเราเปิดใช้งานกล่องตัวนี้ไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เรานั้นได้ฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ได้ง่ายกว่าเดิมยิ่งขึ้นเพราะว่ามันมีอัตราการคูณ อี เอ็กซ์ พี หรือการทำให้เลเวลของเราเพิ่มเร็วมากขึ้นกว่าเดิมหรือถ้าเกิดใครมีงบน้อยๆนะครับเอาเป็นแพ็คเจ็ดวันก็ได้นะครับในส่วนนี้การเติมก็จะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย cash เท่านั้นเองต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับใครที่มีทุนทรัพย์ในการเติมเปิดสัตว์เลี้ยงไปหนึ่งตัวเพื่อช่วยเหลือในการโจมตีได้ด้วยนะครับในส่วนนี้แนะนำว่าเอาเจ้าตัวเลออนตัวนี้ไปเป็นการโจมตีหมู่ได้ดีมากๆตอน closed beta ของผมได้ลองเล่นแล้วนะครับบอกเลยว่าตัวเนี้ยดีสุดๆเลยนะและหลังจากที่เราซื้อแพ็กเกจอะไรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็มาทำ quest ภายในเกมกันได้เลยนะครับซึ่ง quest หลักๆที่เราจะต้องทำนั่นก็คือ quest สีแดงนะครับหรือว่า quest เนื้อเรื่องหลักในส่วนนี้ต้องทำให้เสร็จตั้งแต่วันแแรกๆเลยนะและต้องทำให้ครบด้วยนะครับเนื่องจาก quest ในเรื่องหลักนะตรงนี้เราจะทำการปลดล็อก dungeon หรือว่าด่านในต่อต่อไปนะครับรวมไปถึงแผนที่ในต่อต่อไปเราเองก็จะมีการปลดล็อกไปอีกด้วยนะแนะนำว่าให้ทำ quest สีแดงให้หมดกันก่อนนะครับผมภายในเมืองแรกที่เราอยู่หรือถ้าหากมี quest สีเหลือง quest ย่อยในส่วนนี้เราเองก็รับไปทำได้นะครับเพราะว่ามันจะมีของรางวัลในเรื่องของ อี เอ็กซ์ พี รวมไปถึงไอเทมอื่นๆในส่วนนี้ก็จะมีแจกให้กับเราแบบเน้นๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องทำให้ครบนะและก็ต้องอ่านดีๆด้วยนะครับว่า quest แต่ละ quest มันให้เราได้ทำอะไรกันบ้างนะครับในส่วนนี้บอกเลยว่าทำง่ายแบบสุดๆนะต่อมาผมขอแนะนำให้มาลง dungeon นะตรงนี้นะครับผมสำหรับ dungeon ในช่วงเลเวลที่หนึ่งแรกๆเลยเนี่ยจนถึงเลเวลที่ห้าหรือประมาณเลเวลที่หนึ่งจนถึงเลเวลที่สี่เราควรฟาร์ม dungeon หมาป่าตัวนี้ไปเลยนะครับเพราะการลง dungeon ในส่วนตรงนี้เราเองจะได้รับทั้ง อี เอ็กซ์ พี ของรางวัลแล้วก็ quest ต่างๆที่เราจะได้รับแล้วก็เอาไปทำใน quest อื่นๆรวมไปถึง dungeon นะตรงนี้เราสามารถลงเป็นแบบปาร์ตี้ได้ด้วยนะครับผมแล้วแต่เราอยากจะลงนะครับยิ่งเราลงเป็นปาร์ตี้ได้ดีเนี่ยเราเองก็จะได้รับของรางวัลเยอะๆนะในส่วนนี้หากเพื่อนๆท่านใดที่เล่นเป็นตัว mage เนี่ยบอกเลยว่าเล่นได้ง่ายมากๆนะครับเพราะว่า skill ของเขามันรี cooldown ได้เร็วแบบสุดๆอีกทั้งในเรื่องของการโจมตีเนี่ยมันสะดวกสบายมากๆนะครับได้ทั้งระยะไกลระยะกลางแล้วก็ระยะใกล้ลองดูการโจมตีหมู่ของผมแบบนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็ตามด้วยช็อตไฟฟ้าโอ้โหบอกเลยว่า combo ได้ดีมากๆนะสำหรับเรื่องการ combo skill ต่างๆในเกมจะมีสอนหมดเลยนะครับผมในส่วนนี้เราสามารถอัปเกรดเลเวลหรืออัปเกรดการ combo ของเราได้เต็มที่อย่างอิสระแต่โดยส่วนตัวของผมเนี่ยอยากจะแนะนำว่าให้อัพเป็นพวก passive โดยรวมหลักๆไปก่อนจะดีที่สุดนะครับเพราะว่ารายละเอียด skill ของเราแต่ละ skill มันไม่ค่อยได้ใช้งานตั้งแต่ในช่วงแรกๆนะสำหรับบางอาชีพหรือว่าบางตัวละครนะครับอย่างเช่นตัว mage อย่างเงี้ยเราเน้นเป็นพวกโจมตีธรรมดาอย่างเดียวมันจะไวกว่ากันเยอะเลยนะแถมยังไวกว่าเรามาไล่ skill แบบนี้อีกว่าเมื่อศัตรูมันตกลงมาที่พื้นแบบนี้เราไม่สามารถทำการโจมตีได้นะครับหากเราอยากจะโจมตีต้องรอมันขึ้นมาซะก่อนนะหรือถ้าอยากจะเล่นอีกแบบนึงก็คืองัดโจมตีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมอันเนี้ยจะสะดวกสบายมากๆนะครับผมแต่กว่ามอนจะตายมันก็ต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะครับเพราะว่าไล่ครั้งหนึ่งเนี่ย damage มันอยู่ที่สองร้อยกว่าเองนะครับเอาเป็นว่าในส่วนของการเล่นแบบนี้แล้วแต่เพื่อนๆอยากจะ combo เลยนะว่าอยากจะเล่นเป็นแนวไหนแล้วก็การเก็บเลเวลอย่างที่บอกไปครับเราควรเน้นลง dungeon ซะส่วนใหญ่อันนี้จะดีที่สุดรวมไปถึงการทำ quest หลักสีแดงและ quest ย่อยสีเหลืองในส่วนนี้เราจำเป็นที่จะต้องทำอย่างมากเลยนะครับในช่วงแรกๆนะโอเคเรียบร้อยครับผมจัดการบอสเสร็จแล้วนะสำหรับ dungeon นี้เราเองก็ต้องมาช่วยสาวน้อยผู้นี้นั่นเองระบบในการเล่นก็ถือว่าไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายเลยนะครับผมเพราะว่าตัวเกมนี้เราสามารถใช้คีย์บอร์ดในการเล่นได้รวมไปถึงการต่อจอยสติ๊กนะครับเราเองก็สามารถต่อจอยเล่นได้อีกด้วยนะครับเพื่อนๆถนัดแบบไหนสามารถเล่นได้แบบนั้นได้เลยนะและในส่วนของโหมดเนื้อเรื่องต่างๆภายในเกมนี้เข้มข้นมากๆนะครับผมไม่ใช่ว่าตัวเกมของเขามันจะดีแล้วนะมันยังมีโหมดเนื้อเรื่องแบบนี้ให้เราได้เล่นให้เราได้ทำแบบสบายๆอีกด้วยนะครับพร้อมกับเสพเนื้อเรื่องรวมไปถึง quest หลักของเรานะครับในส่วนนี้ก็จัดกันไปเลยแบบเต็มที่นะโอ้โหดู อี เอ็กซ์ พี ได้มา สี่พันหนึ่งร้อย เกือบอัพเป็นเลเวลแปดแล้วนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับนั่นก็คือระบบของเสาวาร์ปภายในเกมในส่วนนี้สำคัญจริงๆเพราะเมื่อเราอยากจะเดินทางไปที่อื่นๆหรือแผนที่อื่นๆเราสามารถใช้เสาวาร์ปตัวนี้เดินทางเคลื่อนย้ายแบบรวดเร็วอย่างนี้ได้เลยนะส่วนในเรื่องของการเคลื่อนไหวภายในเกมให้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับผมขอแนะนำให้พุ่งตัวแล้วก็ทำการกระโดดแบบนี้นะนั่นก็คือ double click นะไปด้านหน้านะครับมันจะเป็นการสไลด์พร้อมกับกดตัว C เพื่อกระโดดมันจะเดินทางได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นกว่าเดิมในส่วนนี้ก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมในช่วงต้นเกมเนาะเอาเป็นว่าอย่างที่ผมบอกไปเลยครับว่าช่วงต้นเกมไม่มีอะไรมากเน้นทำ quest สีเหลืองและ quest สีแดงให้ครบให้จบภายในเมืองนั้นๆและหลังจากที่เลเวลของเราอัพไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่าลืมอัพ skill กันไปด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น skill passive ติดตัวหรือ skill การโจมตีต่างๆเราสามารถอัปเกรดเปลี่ยนขั้นกันได้แบบเต็มที่เลยนะหรือเราจะเลือกอัพ skill ดีๆก็ได้นะครับในส่วนนี้ก็ต้องดูด้วยนะว่า skill แต่ละ skill มันทำประโยชน์อะไรแก่เรากันบ้างในช่วงคลาสแรกส่วนคลาสที่สองหรืออาชีพที่สองเราเองก็ต้องไปปลดล็อกตอนเลเวลที่ยี่สิบนะครับในส่วนนี้ก็ต้องรอไปก่อนนะเอาเป็นว่าในเรื่องของจุดเด่นหลักๆแรกๆเลยนั่นก็คือเรื่องของรางวัลนะครับบัตร วี ไอ พี สามสิบวันนะตรงนี้ควรซื้อมาไว้ใช้งานหรือจะเป็นแบบเจ็ดวันตรงนี้ก็ได้ควรซื้อมาไว้ใช้งานเช่นเดียวกันและที่สำคัญระบบของสัตว์เลี้ยงไม่ควรพลาดเลยนะและลองดูระบบการเติมของเกมนี้นะครับผมการเติมคือถูกมากๆนะขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่สามสิบห้าบาทเท่านั้นเองได้รับไปเลย หนึ่งพัน cash ส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย cash ขึ้นไปนะครับก็จะเติมประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็ได้แล้วนะเอาเป็นว่าเพื่อนๆท่านใดอยากจะสนับสนุนเกมนี้หรืออยากจะทำการเติมเกมนี้เข้ามาเติมได้ที่เว็บไซต์ดาโกนิก้าได้เลยนะครับต่อมามาพูดในเรื่องของ quest ประจำวันบ้างนะครับผมหรือว่า quest board ภายในเกมนะเพราะว่า quest ในส่วนนี้มันสำคัญมากๆอีกอันหนึ่งนะครับเนื่องจากเราเองจะได้รับ อี เอ็กซ์ พี นะครับแล้วก็ quest แต่ละ quest มันก็จะบอกด้วยนะว่าเราต้องไปทำการจัดการตัวอะไรกันบ้างหรือถ้าใครขี้เกียจทำ quest แนะนำว่ามาลง dungeon dungeon อื่นๆไปเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นเมื่อกี้เป็น dungeon หมาป่าขาวในส่วนนี้จะเป็น dungeon หมาป่าดำเราเองเก็บเลเวลกันได้เลยนะเพราะว่าเลเวลที่เขาแนะนำก็จะมีตั้งแต่เลเวลห้าถึงเลเวลหก เอฟ สอง ก็จะเป็นหกถึงเจ็ดแล้วก็มีเจ็ดถึงแปดแล้วก็แปดถึงเก้ารวมไปถึง quest หลักด้านบนในส่วนนี้ลงเป็นแบบปาร์ตี้ได้สบายๆเลยนะครับออกมาถ้าเพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆนั้นมีเลเวลมากขึ้นกว่าเดิมเราเองเปลี่ยน map กันได้เลยนะเพราะแผนที่ในขั้นต่อไปตรงนี้ต้องเป็นเลเวลเจ็ดบวกขึ้นไปกันซะก่อนมาเก็บเลเวลในส่วนนี้ได้เลยแบบสบายๆแถมเราเองยังจะได้ปลดล็อกแผนที่ใหม่ไปด้วยนะครับสามารถเคลื่อนย้ายได้เลยนะไปแผนที่อื่นๆหรือถ้าเกิดเรามีเลเวลสิบห้าบวกขึ้นไปแนะนำว่าให้มาลง dungeon ในส่วนนี้กันได้เลยนะครับผมเพราะว่า dungeon ในส่วนตรงนี้จะมี monster ที่มีเลเวลสูงกว่าสิบขึ้นไปรวมไปถึงเลเวลสิบห้าขึ้นไปก็มีเหมือนกันเราอยากจะทำการฟาร์มให้เลเวลมันเยอะมากขึ้นกว่าเดิมเราเองก็ต้องมาลง dungeon ที่มีค่าประสบการณ์หรือเลเวลที่มันเท่าๆกับตัวละครของเรานั่นเองเอาเป็นว่าในเรื่องของการอัพเลเวลหรือการฟาร์มเลเวลก็จะมีประมาณนี้นะครับถือว่าเป็นการเล่นที่ค่อนข้างง่ายสะดวกต่อเรามากๆเลยนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืม quest ด้วยนะครับ quest หลักก็คือ quest แดง quest เหลืองคือ quest รองและ quest สีเขียวคือ quest ประจำวัน quest board ในส่วนนี้เพื่อนๆทุกท่านต้องทำให้ครบและต้องทำให้ได้ในแต่ละวันนะครับพยายามเคลียร์ในเรื่องหลักให้เสร็จตั้งแต่ในช่วงแแรกๆนะส่วนในเรื่องของไอเทมภายในเกมก็มีขายให้กับเราเหมือนกันถ้าเกิดว่าเรามีเงินซื้อพอนะครับเราเองก็สามารถซื้อของในตรงนี้ไปใช้งานกันได้เลยนะเอาเป็นว่าสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจตัวเกม Dragonica Origin นะตรงนี้สามารถเข้าไปโหลดกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอรวมไปถึงมีโค้ดของรางวัลแจกของรางวัลให้กับเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะจ๊ะ